안녕 ต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง NARATHONG Channel กับฟาดาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะฟาดาก็จะมาแจ้งข่าวดีนะคะสำหรับลูกค้า NARATHONG โฮมเซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ นั่นก็คือจะมาแจ้งโปร สามจุดสาม นะคะ ลด สามเปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งเดือนมีนาคมกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นโปรช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนั่นเองนะคะ ซึ่งในหลายพื้นที่นะคะ น้ำท่วมเยอะมากๆเลยนะคะ ทางร้าน NARATHONG โฮมเซ็นเตอร์ของเรานะคะ ก็มีโปรนะคะ จัดโปรไปเลยลด สามเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างนะคะ ทั้งร้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องนะคะเฟอร์นิเจอร์นะคะ หรือว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้จริง หรือว่าจะเป็นสุขภัณฑ์ แล้วก็อุปกรณ์ห้องน้ำต่างๆนะคะ ทุกอย่างลดไปเลย สามเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับร้าน NARATHONG โฮมเซ็นเตอร์ของเรานะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับคนที่ประสบภัยน้ำท่วมนั่นเองนะคะ แล้วเจอกันที่ร้าน NARATHONG โฮมเซ็นเตอร์ค่ะ
ใส่ใจบ้านเข้าใจคุณ ที่นราทอง